โควิด สิบเก้า
COVID nineteen is making headlines again.
กลับ มาเป็นหน้าหนึ่งอีก ครั้งองค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้ไวรัสสายพันธุ์ใหม่เป็นสายพันธุ์ที่อยู่ระหว่างการเฝ้าระวัง หลังจากมีรายงานระบุว่าไวรัสกลับมาระบาดอีกครั้งในจีนแผ่นดินใหญ่ ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ องค์การอนามัยโลกระบุว่าไวรัสสายพันธุ์ เอ็น บี หนึ่งแปดหนึ่ง มีความเสี่ยงต่ำต่อสุขภาพของประชาชนในระดับโลก คาดว่าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันจะยังคงมีประสิทธิภาพต่อไวรัสสายพันธุ์นี้ ทั้งสำหรับโรคที่แสดงอาการและโรคร้ายแรง แม้บางประเทศจะรายงานว่าจำนวนผู้ป่วยและผู้รักษาในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้น แต่องค์การอนามัยโลกระบุว่าไม่มีหลักฐานว่าไวรัสสายพันธุ์ เอ็น บี หนึ่งแปดหนึ่ง ทำให้เกิดอาการป่วยรุนแรงกว่าไวรัสสายพันธุ์อื่นๆที่ระบาดอยู่ในปัจจุบัน องค์การอนามัยโลกกำหนดให้ไวรัสสายพันธุ์ที่อยู่ระหว่างการเฝ้าระวัง เป็นสายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ที่อาจต้องให้ความสนใจและการติดตามเป็นพิเศษ ซึ่งถือเป็นไวรัสที่น่ากังวลน้อยกว่าไวรัสสายพันธุ์ที่ต้องให้ความสนใจ หรือไวรัสสายพันธุ์ที่น่ากังวล การอัปเดตดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางรายงานจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นในประเทศจีน ผู้ป่วยที่นั่นมีอาการเจ็บคอแสบร้อนอย่างรุนแรง ซึ่งคนในพื้นที่เรียกว่าคอใบมีดโกน โดยเปรียบเทียบอาการดังกล่าวคือการกลืนเศษแก้ว ผู้อำนวยการแผนกโรคติดเชื้อของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในปักกิ่งกล่าวว่า การกลับมาระบาดอีกครั้งของโควิด สิบเก้า คาดว่าจะถึงจุดสูงสุดในช่วงปลายเดือนนี้ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของจีนกล่าวว่า ไวรัสสายพันธุ์ เอ็น บี หนึ่งแปดหนึ่ง เป็นสายพันธุ์หลักในประเทศจีนตั้งแต่การระบาดเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบ พรรคคอมมิวนิสต์จีนจึงเผชิญกับข้อกล่าวหาเรื่องการปกปิดข้อมูลมายาวนาน โดยเฉพาะเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตจากไวรัส โควิด สิบเก้า เกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนเมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา รัฐบาลทรัมป์ได้อัปเดตเว็บไซต์เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เพื่อสะท้อนทฤษฎีที่หลายคนยืนยันอย่างกว้างขวางในช่วงแรกๆว่า ไวรัสมีต้นกำเนิดมาจากห้องปฏิบัติการไวรัสวิทยาที่มีความปลอดภัยสูงในเมืองอู่ฮั่น ขณะเดียวกันโปรแกรมคัดกรองของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐ ที่สนามบินได้ตรวจพบผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ เอ็น บี หนึ่งแปดหนึ่ง หลายคนในสหรัฐ บันทึกแสดงให้เห็นว่าผู้เดินทางระหว่างประเทศที่เดินทางมาถึงแคลิฟอร์เนีย วอชิงตัน เวอร์จิเนีย และนิวยอร์ก มีผลตรวจเป็นบวก รัฐอื่นๆ เช่น ฮาวาย โอไฮโอ และโรดไอแลนด์ ก็รายงานผู้ติดเชื้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับการคัดกรองที่สนามบินเช่นกัน